สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่แฟนบอลชาวไทยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยในรอบร้อยปีเลยนะครับ ที่ผมเห็นกระแสการ ให้การสนับสนุนและก็การแสดงตัวออกมาเพื่อยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ วงการฟุตบอลไทยหรือสมาคมฟุตบอลประเทศไทยซึ่งตอนนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับการต้องจ่ายนะครับ ตามคำสั่งศาลให้กับ บริษัทคู่กรณีซึ่งนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะต้องชำระครับ มันอยู่ที่ว่าทาง นายกสมาคมของเราแล้วก็สภากรรมการเนี่ยจะได้เจรจานะครับกับทางบริษัทคู่กรณีว่าจะมีการผ่อนผันได้อย่างไรบ้างแต่ทางนั้นทั้งนี้ก็ต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับอันนั้นเป็นกรณีหนึ่งนะ แล้วก็มีเพื่อนถามว่าทำไมไม่ไปไล่เบี้ยกับคนที่แน่นอนครับมีมติแล้วนะครับตามประกาศของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเกี่ยวข้องกับว่าจะตั้งแต่งตั้งทนายความนะครับ แต่งตั้งผู้ที่มีความชำนาญด้านกฎหมายดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆในการดำเนินการนะครับอันนั้นอันอันนั้นเป็นเรื่องของ ของสมาคมวิธีการภายในองค์กรนะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการภายใน นะครับซึ่งมันคนละเรื่องแต่ตอนนี้นะครับ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ออกมาแถลงเกี่ยวกับการจัดแคมเปญนะครับคนไทยรักบอลไทยตรงนี้นะครับเรามาช่วยกันดีกว่า นะครับจะได้ไล่เบี้ยกลับมาได้เท่าไหร่หรือได้มาครบไม่ครบอย่างไรเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายนะครับที่ จะดูรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรบ้างนะว่าท่าน ผู้บริหารยุคเก่าเนี่ย ได้ทำถูกต้องหรือผิดอย่างไรก็มันก็อยู่ที่ หลักฐานนะครับอยู่ที่ ข้อกฎหมายต่างๆที่ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในสมาคมจะดำเนินการ แต่สำหรับเรานะครับที่เป็นแฟนบอลไทยเรามาร่วมกันช่วยกันนะครับ ผนึกกำลังนะผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาจังหวะที่ดีเลยทำถ้าเกิดเราแข็งขันและเราแสดงออกให้เห็นนะครับว่าเรารักฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยอยู่กับเรามาเป็นร้อยปีแล้วครับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราเนี่ยทำให้คนไทยรุ่นต่อรุ่นนะครับมีความสุขในการชมฟุตบอลและเป็นกีฬามหาชนเราเนี่ย ตอนนี้สมควรครับที่เราจะมาร่วมกันนะในสภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับสำหรับสมาคมฟุตบอลประเทศไทย แน่นอนครับเราจะประมาทไม่ได้นะไอ้เรื่องแบบนี้ จะต้องมาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะสนับสนุนโครงการ เกี่ยวข้องกับแคมเปญของมาดามแป้งนะครับการให้การสนับสนุนทางด้านกำลังใจมาชมกันได้เยอะครับที่สนามราชมังคลาวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบห้า นะครับแล้วต่อไปเนี่ย นักฟุตบอลไทยทุกคนจะต้องตระหนักรู้นะครับว่า ฟุตบอลไทยนะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของคนในชาติเป็นของชาติเราครับเป็นของแฟนบอลทุกคนภายในประเทศนี้ซึ่ง มีส่วนร่วมนะครับในการเป็นเจ้าของ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหากำไรนะครับคนละเรื่องกับไทยลีกนะ นะครับ สมาคมฟุตบอลไม่ได้แสวงหากำไรและผู้มาบริหารก็อย่างที่พูดกันในข่าวคราวช่วงนี้คือไม่ได้มีการตั้งเงินเดือนหรือเอาผลประโยชน์นะครับเข้าเข้าสู่ตนเองนะ ถ้าเกิดรายได้ขึ้นจากสมาคมนอกจากจะเป็นเบี้ยเลี้ยง เป็นค่าดำเนินการปกติครับแต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ตอบแทนในลักษณะการจ้างเนี่ยจะไม่มีนะครับในสมาคม ดังนั้นสมาคมนี้จึงเป็นสมาคมเพื่อคนไทยทุกคนและคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของในลักษณะมีส่วนร่วมนะครับในการช่วยเหลือเกื้อกูล นะครับ ส่วนนะครับในเรื่องอาการฟ้องร้องไล่เบี้ยอะไรก็ตามแต่นี่เป็นเป็นหน้าที่ของของทางองค์กรนะครับที่จะจัดการต่อไปมันอยู่คนละประเด็นนะครับกับการที่ เราจะบอกว่าให้ คำพิพากษาสิ้นสุดแล้วให้บริษัทที่ได้รับความเสียหายเนี่ยที่ฟ้องร้องสมาคมเนี่ย รอเงินจากการไล่เบี้ยไม่ได้ครับ เรื่องนี้มันอยู่คนละส่วนกันนะท่านต้องเข้าใจ เราก็ต้องหาเงินบางส่วนหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วแต่ข้อตกลงไปชำระสะสางให้กับทางบริษัทที่ชนะคดีเสียก่อน เสร็จแล้วส่วนการไล่เบี้ยจะได้ตอนไหนนะครับมันอีกเรื่องนึงมันเงินคนละส่วนกันครับต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังตามนี้ เงินคนละส่วนเงินคนละคนละคดีแต่ตอนนี้มูลหนี้ดังกล่าวนะครับสามร้อยกว่าล้านถึงห้าร้อยกว่าล้านเนี่ย ผมคิดว่าไม่เกินไม่เกินเรี่ยวแรงของเรานะที่จะช่วยกันนะพี่น้องทุกคนครับ และการกอบกู้ครั้งนี้เนี่ย จะทำให้นักฟุตบอลทุกคนได้รู้นะว่าฟุตบอลไทยช้างศึกของเราเป็นที่รักของประชาชนไทยมากแค่ไหน เราจะต้องรู้นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของฟุตบอลไทยนะ นี่คือสิ่งที่น้ำใจหัวใจของ อ่าแฟนบอลไทยเป็นล้านๆดวงเนี่ยจะมาช่วยกันนะครับอาทิตย์หน้าแคมเปญออกแล้วครับ ร่วมมือช่วยกัน แต่สำหรับต่อไปนะครับผมคิดอย่างนี้นะที่จริงแล้วถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นถึงผมผิดไม่ผิดนะถ้าพูดถึงส่วนตัวความคิดผมนะ ยังไงผมก็ต้องช่วยมาดามแป้ง นะแล้วผมจะไม่มีอะไรที่ต่อสู้เด็ดขาดสำหรับส่วนตัวผมนะครับ สปิริตต้องมีครับนี่คือวงการกีฬาถ้ามันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นจากเราอย่างเงี้ยผมเองเนี่ย จะถูกหรือผิดอะไรผมต้องช่วยไว้ก่อน นะครับจะไม่มีการตอบโต้อะไรเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะได้มองนะว่า สปิริตในวงการกีฬาเป็นอย่างไรแต่เท่าที่ผมเห็นมานะมาดามแป้งคณะกรรมการทุกคนเนี่ยทำงานก้มหน้าก้มตามาตลอด จนมาโดนนะครับ คดีนี้แหละครับที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆที่จะต้องมาแจ้งให้แฟนบอลและประชาชนทราบซึ่งน่าเห็นใจมาก นะครับและยังไม่รู้จะมีเรื่องอะไรมาอีกนะครับตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เรานะครับ ไม่ต้องไปมองมุมลบอะไรทั้งสิ้น ตั้งใจช่วยสมาคมไปเลยครับ ช่วยได้คนละห้าบาทสิบบาทซื้อเสื้อได้ซื้อครับ ไปดูคอนเสิร์ตได้ช่วยกัน นะครับมีฟุตบอลนัดพิเศษเนี่ยช่วยกันไปดูครับ นี่คือหัวใจของแฟนบอลไทยทุกคนครับที่มาร่วมร่วมช่วยกันเถอะ ช่วงนี้ใครนะครับรู้สึกว่าในแถลงการจะบอกว่าใครนะครับถ้าเกิดมีการรับบริจาคจริงนะครับ ถ้าใครจ่ายจ่ายเป็นเงินสดไปเนี่ยจะได้รับส่วนลดนะครับในการจ่ายภาษีถึงสองเท่านะครับ เราทำบุญทำทานกับเรื่องอื่นมาเยอะเนี่ยเนี่ยเรามาทำบุญให้กับเยาวชนไทยเราให้กับวงการฟุตบอลเรา ซึ่งฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนของเรานะครับกีฬาสร้างชาติกีฬาสร้างเยาวชน กีฬาสร้างบุคลากรนะเป็นกีฬาที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศเราเป็นกีฬาของคนไทยทุกคนครับ สำหรับนะครับคลิปนี้นะผมขอพูดถึงเรื่องนักเตะสตาร์ของเราหน่อยนะ เจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับที่ซัปโปโร มีข่าวคราวนะครับ ข่าวค่อนข้างจะดีสำหรับเจ้าเช็คได้ลงสนามนะครับในการแข่งขันฟุตบอลนะครับเจลีกทู โดยเจ้าเช็คนะครับได้นำทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับบุกไปเอาชนะ เบลบิตอาคิตะนะครับถึงถิ่นด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง โดยในแมตช์นี้นะครับ สุภโชคสารชาติต้องบอกไว้เลยว่าคือเดอะแบกตัวจริงเลย ได้มีโอกาสได้ลงตัวจริงเป็นนัดที่สองนะครับครั้งนี้เขาทั้งแอสซิสต์นะครับทั้งมีส่วนร่วมในการได้ประตูทั้งสามประตูครับ โดยผู้ทำประตูนะครับของซัปโปโรก็ได้แก่เรียวตะอาอิโกะนะครับ โทโมกิคอนโดและ เรอิอิเอซุมินะครับ ในเกมนี้สุภโชคสารชาตินะครับมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโดยเจ้าตัวนะครับมีส่วนร่วมทั้งสามประตู และสามารถทำไปได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับ สำหรับโปรแกรมถัดไปนะครับฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร จะทำศึกไทยดาร์บี้แมตช์โดยการบุกไปเยือนเอฮิเมะ เอฟ ซี นะครับทีมของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะ ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมเวลา สิบสองนาฬิกาเอ๊ะ ยี่สิบสามมันก็ชนกันนี่ครับกับช่วงที่ไทยแข่งขัน เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ทางซัปโปโรนะครับก็จะไม่มีเจ้าเช็คนะครับร่วมทีมใน การแข่งขันกับเอฮิเมะนะครับที่จะเจอกับเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งเอกนิษฐ์ไม่ได้มีรายชื่อนะครับก็คงได้ลงแข่งตามปกติก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนซัปโปโรคงจะเสียดายมากพอสมควร เพราะว่านัดที่แล้วนะครับสุภโชคก็ยิงนัดนี้นะครับมีทั้งส่วนร่วมมีทั้งแอสซิสต์นะครับถือว่าสุภโชคเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะเจ้าเช็คเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยในการที่ทำให้นะครับซัปโปโรตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเทิบขึ้นมานะครับในอันดับรองบ๊วยแล้วนะครับ ถือว่า ในห้านัดได้ชนะแล้วหนึ่งนัดและนัดที่แล้วนัดที่สี่ก็มีวิแววคือได้รูปได้ประตูแรกนะจากเจ้าเช็คนะครับ ถือว่าจะว่าไปผมบอกไว้เลยครับว่ามันเหมือนกับ กลับมาได้นะส่วนหนึ่งก็เพราะเจ้าเช็คจริงๆครับทำให้เป็นแฟนซัปโปโรพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ ว่าทีมเนี่ยขาดเจ้าเช็คแทบจะไม่ได้แล้วถือว่าเป็นเดอะแบกตัวจริง และน่าเสียดายมากที่ สุภโชคนะเรียกตัวนะครับมาติดทีมชาติไทย ในช่วงวันที่แปดถึงวันที่ห้านะครับทีมชาติไทย ทำให้สุภโชคอาจจะได้พลาดการลงสนามช่วยซัปโปโรไปถึงสองแมตช์นะครับ ก็ถือว่านะครับเจ้าเช็คกลับมาได้อย่างงดงามแล้วก็ถือว่านะต่อไปนี้เนี่ยซัปโปโรขาดเช็คไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคิดว่าไวๆนี้น่าจะมีการถ่ายทอดสดนะ สำหรับเจลีกทูนะครับเพราะว่านักเตะไทยเราอยู่ใน ทั้งซัปโปโรทั้งเอเมะนะครับก็น่าจะมีเอกชนติดต่อนะน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับสำหรับการถ่ายทอดสด ก็ให้กำลังใจนะครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติและยินดีต้อนรับกลับมาอย่างทีมชาติไทยและในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับถ้าฟอร์มเจ้าเช็คเป็นแบบนี้นะเราจะได้เห็นน้องเช็คนะครับลงเป็นตัวจริงในทีมชาติไทยเราค่อนข้างจะแน่นอนครับ
ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardia, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardia in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.